อ้าวมา PUBG นี่ระดับเรามันเซียน PUBG อยู่แล้ว นี่ดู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 มันโดดดีไปไหนอ้าวดีมีแค่พกมีแค่พกอ้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้บักค่านี้ขายเก้าร้อยร้อยสองร้อยเก้าสิบคิววะมันเกินไปหรือเปล่า PUBG ครับ PUBG let's go PUBG นี่เห็นไหมเนี่ยคนเยอะว่ะหัวโล้นด้วยว่ะ
มีทุกอย่าง
ไอ้เหี้ยตัวก๊อปของจริงนี่หว่า คือเอ้ยอ้าวมา PUBG นี่ระดับเรามันเซียน PUBG อยู่แล้ว นี่ดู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 มันโดดดีไปไหนอ้าวดีมีแค่พกมีแค่พกอ้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเอาเลยออกมาดิอ้าวตายเอาดิอ้าวเฮ้ยข้างบนนี้โหดว่ะคืออะไรวะฮัลโหลไปไหนละคืออะไรวะเอาดิอ้าวตายอ้าวตายคืออะไรคิวอะไรนี่คืออะไรวะงงจัดอ่างงก็งงวะเออมาอันนี้มันลูกซองมีอะไรอีกเอามา เอ เค เฮ้ยสไนแป้งมาแตกโอ้โหมันมีพันยงพันยาไหมวะอ้าวเอาดิอยู่ในอีกเอาดิอยู่ในอีก
เซียนจริงป่าว
อยู่ไหนนี่อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกอ้าวลงมานี่เมเซียนก็ดูไว้นี่เมเซียนก็ดูไว้อ้าวกระสุนหมดเอ้าเอ้าคืออะไรวะ
จีเก้
คืออะไรวะนี่มันยิงไงวะเอ้ยเอาใหม่ดิอยู่ไหนวะนี่เหรอสไนมันยิงช้าๆอ่ะเออดูดิอ้าวเรียบร้อย PUBG จีนแดงอันนี้คืออ๋อมันยิงมันยิงแบบนี่เป็นไงล่ะเอาหัวมาดิเอาหัวมาดิอ่าฮะเป็นไงล่ะแหมแน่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 โดดเลยโดดเลยเออมันต้องชักก่อนวะเอาดิตายไหมไม่ตายวะอ้าวปกติอ้าวบางนี้หาเรื่องวะอ้าวตายวะโอ้ยตายวะนี่โดดแบบไม่ต้องใช้ร่มเป็นไงเป็นไงไอ้หลบปั๊บเอ้ยหายไปไหนวะฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนมันเห็นพี่ไหมวะ ฮัลโหลเพื่อน ปิ้วปิ้ว ปิ้ว โอ้โหภาพแบบพวกกระตุกกี่เฟรมวะเนี่ย อ้าวหนึ่งร้อยตาย มีอีกไหมเฮ้ยข้างบนเว้ยข้างบนเว้ยอ้าวหัวแตก หัวแตกนี่ว่าหัวแตกนี่ว่าไปไหนอีก โอ้โหนู่นไง ปื้อเฮ้ยหัวแตกเอ้ยไม่แตกว่ะ แอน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 มาดิมาดิมาดิ หัวแตกอ้าวหัวแตก อ้าวหัวแตก
ไม่ใส่เสียงของขวัญหน่อยวะ
ต้องควรมา เออไม่ค่อยได้ใส่ไม่ได้ไม่ได้ตรงไม่ได้แต่งอะไรเลย อยู่ไหน อ้าวอยู่นู่นไงนู่นไง โอ้ยมันยิงช้าว่ะ มันแบบรู้ความรู้สึกช้าไงไม่รู้ว่ะเวลามันยิง ฮัลโหล โอ้โหนี่ไงโอ้ยคนลงเยอะว่ะ อ้าวลูกซอง อ้าวเอ้ย อ้าวเอ้ย เปียว
กินข้าวเสร็จ
อ้าวหาย โอ้ยกูจะยิงได้ เออ เออเฮ้ยเฮ้ยลงต่อหน้าต่อตา คนเริ่มเยอะแล้วอ่ะ แอนเนี่ยเนี่ย <laughs> มันตัวอะไรก็ไม่รู้ วิ่งมัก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 
อยากไปเล่นด้วย
นี่เข้ามานี่นี่สนุกกว่านั้นอยู่ แต่มันยิงช้าว่ะ ฮัลโหลเยอะว่ะ มันยิงช้าว่ะ นี่ตายไปซะ อยู่ไหนอีกเฮ้ยนู่นข้างบนข้างบน อืมหืมหืมอยู่ไหนอยู่ไหนลงมาดิ นู่นนู่นอยู่นู่น เฮ้ย ไอ้บอกนี่บอกนี่หาเรื่องวะ โอ้กว่าจะยิงได้กว่าจะยิงออกแต่ละนัดเออ ตาย ตายซะ โอ้กว่าจะยิงออกแต่ละนัดอ้าว อ้าว มาดิ โอ้โห ปั้งตายซะอ้าวไม่ตายอ้าวตายตายดิตายดิ อ้าวอยู่บนอยู่บนอยู่บนบ้านบนบ้าน mark the location mark the location ออกมาดิ เฮ้ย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 ใจเย็นเพื่อน ผมไม่ได้ยิงครับคนอื่นยิง เอ้าวับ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 ว่ะ ดูหัวแตกหัวโล้นหัวโล้นหัวแตกหัวโล้นหัวโล้นหัวแตก เอ้ายิงไม่ตายว่ะ เอ้าไม่ใช่ หัวโล้นยิงไม่ตายว่ะ โอ้โหหัวโล้นยิง เอ้ายิงไม่ตายโอ้ตายละ เอาดิตายไปดิ ฆ่าเป็นพันแล้วหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยข้าเป็นพันแล้วหรือเปล่าวะ ดูไงวะ ที่ไหนวะ เฮ้ย เกือบละ เกือบที่หนึ่งละ
เป็นที่ไรหนุ่มเกมหรือเน็ต
ไม่ มันเป็นกับเกมอ่ะ เกมมันกระตุกกระตุกกระตุก โอ้โห เห็นไหมกว่าจะตาย โอ้บอกค่านี้ขายเก้าร้อยร้อยสองร้อยเก้าสิบคิววะ มึงเกินไปหรือเปล่า กูไม่ฆ่าแล้ว กูขี้เกียจเล่นขนาดนั้น <laughs> สองร้อยเก้าสิบคิวอะคิดดู